สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่กันนะครับ อูหมอดูจิตอาสาพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้ปีใหม่เข้าฟ้าใหม่กันแล้วครับ เกณฑ์ของโชคชะตาแต่ละราศีนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาชมกันนะครับ ว่าผมทำการสรุปรวบรวมครึ่งปีแรกกันเอาไว้ว่ามีเกณฑ์อะไรกันยังไงบ้างนะครับ เกณฑ์การพยากรณ์นั้นเราก็ดูดาวใหญ่ๆ เพราะว่าจะเป็นดาวที่มีการเคลื่อนตัวช้า พอเคลื่อนเข้าปุ๊บเนี่ยจะมีผลทำให้ราศีของแต่ละราศีนั้น มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่าง มากมายนะครับผมก็จะมีเกณฑ์ของดาวเสาร์นะครับที่มีการย้ายวันที่ 1 มีนา 2566 นะครับ มีดาวมฤตยู ก็คือวันที่ 8 มีนาคม 2566 นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายดาวพฤหัสให้โชคกันครับ มาวันที่ 19 มีนา 66 เช่นกันครับ หลังสงกรานต์นะครับ แต่ละดวงนะครับจะมีการย้ายกันไปคนละ 1 ราศี 1 ราศีนั้นของเก่า ดาว 7 เราหรือดาวเสาร์เราอยู่ตรงนี้ จะมีการเคลื่อนขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งนี้ ดาวเสาร์เราก็จะมาอยู่ในราศีกุมนั่นเอง ครับส่วนดาวพฤหัสของเก่านั้น อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม จะมีการเคลื่อนที่เข้ามาอยู่ในราศีเมษ ก็จะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ ครับส่วนอันสุดท้ายดาวมฤตยูของเก่าอยู่ตรงนี้ ย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เกณฑ์ของแต่ละราศีก็จะเปลี่ยนไปเยอะมาก บางราศีก็จะแยกไปบางราศีก็จะดีขึ้นมาผิดหูผิดตากันนะครับครับแต่ทุกราศีนะครับก็จะตอบว่ามีทั้งดีและร้ายไม่ได้มีดีทุกอย่างไปทั้งหมดกันนะครับ ครับของแต่ละราศีเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับผมก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูของแต่ละราศีกันนะครับ ครับมาดูที่การพยากรณ์ชาวราศีพิจิกกันบ้างครับผมชาวราศีพิจิกนะครับครึ่งปีแรกนั้นมีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับที่เราว่ากันไปแล้วก็คือมีดาวเสาร์ ดาวมฤตยูแล้วก็ดาวพฤหัสจะย้ายนะครับ ราศีพิจิกนะครับอยู่ตรงจุดนี้ มีเรือนเกษตรเป็นดาวอังคารนะครับผมหมายถึง ผู้ที่มีความขยัน ผู้ที่มีความอดทน อย่างเช่นดูพวกนักกีฬาเป็นต้นครับพวกนี้แหละครับผม ดาว เอาอังคารเป็นเกษตรนะครับผมพูดกันแบบคร่าวๆย่อๆแล้วกันแล้วเข้าไปในเนื้อหากัน ครับดาวเสาร์ จะย้ายมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้ อันนี้คือตำแหน่งอะไรเอ่ยของชาวราศีพิจิก 1 2 3 4 4 นะครับผมเข้ามาในเรือนเกษตรที่เป็น ดาวราหู ครับ โอเคการพยากรณ์ออกได้ทันทีเลยนะครับผม อันนี้ดาวเกษตรเดิมก็คืออยู่ตรงจุดนี้ ครับ มาเรื่องของ ลาภผลมาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านช่องที่ดินรถยนต์นะครับมีเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับผม สำหรับชาวราศีพิจิกเพราะว่าเข้าในตำแหน่ง คู่ธาตุ เรือนลมแล้วก็เป็นไฟเข้ามาลุกติดโชนกันขึ้นมา มีโอกาสนะครับ บ้านช่องที่ดินรถยนต์เกิดขึ้นได้ อันดับที่2ที่จะเกิดขึ้นก็คือจากเรือนสหัชชะวิ่งเข้าในตำแหน่งที่ดีเช่นกัน การพยากรณ์จึงออกมาบอกว่า พี่น้องมีการช่วยเหลือกันได้ดีมีความสุขมีปัญหาอะไรคุยกันได้ทุกอย่างเคยติดติดขัดขัดกันอยู่ เคยอ้างว้างโดดเดี่ยวกันอยู่ พูดคำตอบคำพูดคำถามคำตอนนี้ เข้ามาในช่วงจังหวะ2ปีที่ดีพี่น้องจะมีการอุ้มชูอุปถัมภ์กันมากขึ้น หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงก็ตามนะครับผม ครับนี่คือการพยากรณ์ของชาวราศีพิจิกในดาว7เข้าแต่ถ้ามาดูในเรื่องของเรือนธาตุเช่นเดียวกัน เรือนธาตุของไฟตัวนี้ดาว7อยู่ในพื้นของดาวราหูนั้น ครับหมายถึงความหวาดหวั่นหมายถึงความหวาดระแวง เพราะว่าดาว เสาร์นั้นไม่เชื่อใจ ไม่เชื่อดาวราหูสักเท่าไหร่ต่างคนต่างหวาดระแวงกัน เราไปอยู่เรือนเขาแต่เราก็ยังไม่ค่อยเชื่อใจเขา นั้นการพยากรณ์นั้นหมายถึงออกมาว่า ต่อให้จะมีทรัพย์สมบัติมีที่ดินจะมีเกณฑ์ได้พวกนี้ก็ตามแต่ความสุขทางใจมันยังไม่ค่อยมี ดาวเสาร์อาจจะเป็นดาวลักษณะของความขี้เหนียว ความคิดมากไม่ค่อยไว้ใจใคร ได้เลยจะตอบได้ว่าความสุขทางใจไม่มีแต่ความสุขทางสมบัตินั้นมีครับนี่การพยากรณ์ของดาวเจ็ดไปก่อนนะครับผม ครับแล้วเข้ามาดูกันต่อนะครับผมสำหรับดาวพฤหัสให้โชคกันดูซิจะให้โชคชาวราศีพิจิกไหม ดาวพฤหัสได้ย้ายจากตำแหน่งราศีมีนนะครับมาเข้าราศีเมษ คราวนี้มาเข้าเรือนอะไรปึ๊บปึ๊บ เรือนอาริครับผมเรือนอาริ ก็อย่าเพิ่งมองว่ามันจะเลวร้ายอะไรยังไงก็ตามเรามาดูว่าเรือนเกษตรมันมาจากไหน มาจากตำแหน่งนี้ แล้วก็เกษตรตำแหน่งนี้ ครับอริคงจะเป็นอริของจริง ครับในตำแหน่งนี้นะครับ1 2 3 4 5 5เป็นภพปุตตะนะครับผม ถ้าสำหรับชาวราศีพิจิกท่านใดที่ทำการศึกษา เรียนอยู่ หรือมีการเรียนเพิ่มเติมอะไรก็ตาม ปุตตะเข้ามาตรงตำแหน่งนี้เพราะว่าเป็นดาว5ด้วย ดาว5การศึกษาก็ได้ปุตตะ ลูกน้องบริวารเดี๋ยวเอาเรื่องของการศึกษาก่อนการศึกษา มีลักษณะที่เข้าอริ ครับ ลักษณะนี้ก็คือถ้าเราตอบเราอาจจะตอบผิดถ้าเราเรียนมีโอกาสที่จะไขว้เขวไปอย่างอื่นได้มีโอกาสที่จะสับสนในเรื่องของการเรียนการศึกษาได้ ฉะนั้นน้องๆวิธีการแก้ตัวนี้สมาธินะครับผมสมาธิดีๆทำความเข้าใจกับมันให้ดีๆทุกอย่างจะไม่ไขว้เขวแน่นอนนะครับผม ขอเตือนเอาไว้ว่าการศึกษา อันดับที่2เรื่องของบุตรบริวารเข้าอริ จะมีปัญหาให้เข้ามาแก้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวาร เข้ามาในเรือนของ6ในเรือนของ3เช่นเดียวกันก็จะมีความเหนื่อยเช่นเดียวกันนะครับผม ครับมีเรื่องของเข้าต้องแค่แก้ปัญหาของบุตรบริวารเรื่องของการศึกษา เข้ามาในภพนี้ครับส่วนอันดับที่2ภพนี้บ้าง ปัญหาการเงินวิ่งเข้าอริ ครับ เก็บออมนะครับปัญหานี้ปัญหาที่ยากที่สุดเลย มีก็ใช้มีก็ใช้ ก็ให้ระวังนะครับผมเรื่องของ การใช้เงินเกินตัวเกินไป แบ่งเก็บออมไว้ไอ้ส่วนที่เป็นหนี้ก็ใช้ไปส่วนที่ต้องการให้รางวัลชีวิตก็ให้มันไปครับผมขอให้มีการเก็บออมเกิดขึ้น เพราะช่วง1ปีนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เก็บออมจะยากมากสำหรับชาวราศีพิจิก ครับส่วนการพยากรณ์ตัวต่อมาก็คือการพยากรณ์ของดาวมฤตยูที่เข้าในภพปัตตนินะครับผมเรือนเกษตรเป็นอะไรเป็น6ครับ การพยากรณ์ แปลออกมาได้ 2-3 อย่าง อันดับแรกที่ดีเลยก็คือ ลูกค้าคู่ค้าก็ตามนะครับ ชาวราศีพิจิกนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภโดยง่ายมีเรียกว่าลูกฟลุกก็ตามก็ได้เลยนะครับผม ลูกฟลุกมีโอกาสที่จะหาเงินกับคู่ค้าได้ง่ายกว่าปกติมีลูกฟลุกเกิดขึ้นบ่อยๆดาวมฤตยูใครๆก็ว่ากลัวจะเสียแต่อันนี้ไม่เสียครับเข้ามาในตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งที่เสียก็คือความมีเสน่ห์นั่นเอง อาจจะมีกิ๊กลับมีการเก็บงำ คู่รักต่างๆเอาไว้ได้เพราะว่าเป็นศูนย์ศูนย์หมายถึง การปิดบังเรื่องของเสน่ห์เรื่องของอะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียคร่าวๆนะครับผม นี่ก็คือสรุปว่า ชาวราศีพิจิกนั้น ก็มีทั้งดีและก็มีทั้งเสีย เรื่องของบ้านที่ดินรถยนต์อันนี้ดีนะครับผมไอเรื่องของบุตรบริวารอาจจะปวดหัวได้เรื่องของการเก็บเงินใช้เยอะเกินไป ครับ นี่คือคร่าวๆนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกทุกคนครับขอให้โชคดีนะครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ทั้ง 12 ราศีกันนะครับ ครึ่งปีแรกมีเกณฑ์ก็เป็นตามที่บอกกันไปนะครับผม ครับยังไงก็ตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับอีกครั้งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม ครับ ก็ยังคงไม่สายไปถ้าจะขออวยพรวันปีใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกๆท่านเลยนะครับผมในปี 66 นี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีปีใหม่นะครับ